ก็จริงๆหลักการก็คือว่า เดินทางไงก็ได้ แต่ว่าขอให้ว่าอย่าให้มันกระทบกระเทือนบริเวณจมูก เช่นอะไรบ้างหมอแบบขึ้นลงแล้วนะตึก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 อย่างเงี้ย มันก็ทำให้กระทบกระเทือนจมูกเนาะ โอเค ก่อนอื่นก็สวัสดีค่ะหมอหลิวนะคะ ต้นหลิวคลินิกค่ะ วันนี้เรามากับมอเตอร์ไซค์ เพราะฉะนั้นหัวข้อต้องเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์แน่นอนนะ ก็ขอบคุณมากนะเบลที่มาส่งหมอนะ อ่ะไป เดี๋ยวก็ต้อง มาแบบขับรถกลับออกไปแบบขับมือเอ้ยขับเท้า โอเค ก็ก่อนอื่นเลยก็เข้าหัวข้อก่อนนะ วันนี้ก็ปันทิกจมูกปังไม่ฟังไม่ได้แล้ว ในหัวข้อว่าทำจมูกเสร็จแล้วหมอขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านได้หรือเปล่าอ่ะ หัวข้อนี้คนถามเยอะมาก เป็นอะไรที่แบบน่าสนใจเนาะ แต่ก่อนอื่นเลยต้องเข้าไปที่ YouTube ให้หมอก่อนนะคะ ต้นหลิวคลินิกนะเลยลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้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 งให้หมอด้วยนะคะ วันนี้มานอกสถานที่ก็เลยไม่ได้เตรียมกระดิ่งมานั่นเอง ก็จริงๆนี่ก็คิดถึงวัยวัยสมัยเรียนนะ เพราะว่าตอนสมัยเรียนนี้ไปเรียนแทบจะไม่ทัน ก็นั่งมอเตอร์ไซค์ไปเรียน ก็ยังไม่ชิน <laughs> feel ไม่ชินตลอดเวลา จริงๆก็ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เลือกที่จะเดินทางโดยมอเตอร์ไซค์ เพราะหนึ่งด้วยประเทศไทยรถติดนั่นเองนะคะ ก็ทำให้เราต้องแบบเลือกมอเตอร์ไซค์มาด้วยสะดวกสะดวกรวดเร็วเนาะ แล้วก็มาด้วยง่ายอะไรอย่างนี้เอง ก็ถามว่า เเสริมจมูกไปแล้วเนี่ยนั่งมอเตอร์ไซค์ได้ไหมหมอ หรือว่าใช้ชีวิตได้การขับรถได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย จริงๆเนี่ยก็คือคำตอบอยู่ตรงนี้คือได้ทำไมถึงได้ มันน่ากลัวไหม สมัยก่อนกับสมัยนี้คือต้องบอกก่อนด้วยพัฒนาการของหมวกกันน็อก มันก็แบบสามารถสวมลงมาเลย โดยที่แบบไม่ต้องสวมแบบผ่านโดนจมูกอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ ก็จริงๆหลักการก็คือว่า เดินทางไงก็ได้ แต่ว่าขอให้ว่าอย่าให้มันกระทบกระเทือนบริเวณจมูก เช่นอะไรบ้างหมอแบบขึ้นลงแล้วนะตึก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 อย่างเงี้ย มันก็ทำให้กระทบกระเทือนจมูกเนาะ แต่ที่เรากลัวเวลาเราทำจมูกเสร็จเนี่ยแล้วต้องเดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็คือว่าการใส่หมวกกันน็อกเนาะ การใส่หมวกกันน็อกเนี่ยก็คือเมื่อกี้หมอก็ถามเบลแล้วนะ เออหมวกกันน็อกสมัยนี้มันก็ มันทำไง ไม่ได้ขึ้นหมวกกันน็อกอ่ะดึงดึง มีคลิปมาบอกว่าดึงอ่ะเวลาใส่เนี่ยสิ่งที่เรากลัวก็คือว่าเรากลัวว่ามันจะใส่ลงมาที่แบบโดนจมูกนั่นเองนะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันง่ายมากมันก็แค่สวมลงมาโอ้หัวใหญ่ โอ้ my god หมวกกันน็อกสมัยนี้มันเล็กหรือว่าหัวหมอใหญ่ เอาเป็นว่าคือถ้าใส่ลงมาแบบอย่างเงี้ยเห็นปะมันก็คือจะง่ายแล้วมันไม่ได้โดนจมูก เพราะฉะนั้นถ้าไม่ได้โดนจมูกเนี่ยก็สามารถใส่หมวกกันน็อกแล้วก็กลับบ้านได้ เพราะว่าหลักการก็คือเราต้องใส่หมวกกันน็อกนะทุกคน เพราะว่ามันอันตรายเนาะอืมแต่ที่ระวังนิดนึงก็คือการกระแทกเวลาเราขึ้นลูกระนาดหรือว่าขับผ่านถนนที่เป็นแบบตุกๆๆๆแบบเหมือนหลุมบ่ออะไรอย่างเงี้ย การนั่งมอเตอร์ไซค์มันอาจจะได้แบบ feel แบบสัมผัสแบบแรงสั่นสะเทือนได้เยอะกว่า พอมันสั่น สัมผัสสั่นสะเทือนได้เยอะกว่าเนี่ยมันอาจจะทำให้ตรงจมูกเราเนี่ยมันกระแทกขึ้นลงขึ้นลงเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสรุปกันตรงนี้คือถามว่าสามารถกลับด้วยมอเตอร์ไซค์ได้ไหมหมอกลับได้
Okay.
อ่ะแต่ขอแค่ว่าสิ่งที่ต้องระวังก็คือ หนึ่ง การใส่หมวกกันน็อกขอให้ใส่แบบเออใส่มาสวมลงมาตรงๆ ไม่มีการแบบง้างโดนกระแทกจมูกอะไรอย่างเงี้ยนะคะสองระยะทางหรือระหว่างทางที่เราเดินทางกลับบ้านเนี่ยขอว่าไม่เป็น feel แบบ กระแทกอะขึ้นลงกระแทกกันแบบนี้หรือลูกระนาดเยอะหรือมีหลุมบ่ออะไรอย่างเงี้ยเยอะ ไม่งั้นเนี่ยมันก็ทำให้ เอ่อมันเกิดการสั่นสะเทือนหรือกระแทกบริเวณจมูกได้นั่นเองนะคะ ก็สรุปกันไปตรงนี้ง่ายๆเลยไม่ยากเลยใช่ไหมปันทิกจมูกปังไม่ฟังไม่ได้แล้วนะคะ เสริมจมูกไปแล้วก็สามารถนั่งมอเตอร์ไซค์ได้นั่นเองเนาะก็ก่อนจากกันนะ อย่าลืมเข้าไปที่ YouTube ให้หมอนะคะเอ่อต้นหลิวคลินิกนะแล้วก็อย่าลืมเข้าไปที่กดกระดิ่งแล้วก็ subscribe หมอด้วยวันนี้กดกระดิ่งไม่มาก็ขอกดกระหนวกกันน็อกกันแทนแล้วกันกิ้งกิ้งกิ้งให้หมอด้วยนะคะ ก็อีกหนึ่งช่องทางที่อยากจะฝากกันไว้ก็คือเว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท ต้นหลิวคลินิก ดอท คอม เป็นภาษาอังกฤษเนาะช่องทางนี้เนี่ยก็จะเป็นเก็บความรู้ต่างๆ ให้เราได้แบบศึกษาข้อมูลเยอะมากหมอต้องทำใจตั้งใจทำเยอะมากเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์ต่างๆ ไม่ว่าการแต่งหน้าการนอนตะแคงทำได้ไหมหมออะไรอย่างเงี้ยอ่ะก็ฝากกันไว้ในนั้นเนาะถ้าใครอยากสนใจอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นี้นะหมอก็จะเข้าไปตอบทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นทาง Message Facebook ไลน์ โอ เอ Instagram Direct Message นะคะแล้วก็ทาง YouTube นะเป็นช่องทางที่หมอไม่ลืมแน่นอน เพราะฉะนั้นฝากกันไว้ได้นะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะ ฝนก็จะตกแล้ว และเราก็มีเคสที่ต้องทำและเราก็มีแมวที่รอเรา ไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย ไปด้วยกันเปล่า อ้าว behind the scene on day hello come on องเดย์ อันนี้เป็นแมวของคลินิกตัวนึงนะคะ ชื่ออองเดย์มีอีกตัวนึงคือถุงเท้า อันนี้อองเดย์ก็จะเป็นแมวที่แบบเลี้ยงมาตั้งแต่สมัยแบบโอ้โหผอมแห้งแก่งกล่องแต่ตอนนี้เขากลับมาผอมกล่องแก๊งก็ไม่รู้อองเดย์ เป็นแมวน่ารักนะไม่ดุไม่กัดด้วย แล้วก็ฉลาดมาก จำรถหมอได้ทุกครั้งเลยนะเวลากลับมา ดูดูยืดตัวดูยืดตัว อองเดย์ เห็นไหมไม่กัด โอ้ยโอ้ย <laughs> จะเป็นดาราได้ไหมเรา อะไรลูก